การจัดงานฟุตบอล 7 สีได้เกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดทำให้เกิดความแออัดในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเป็นปัญหาที่คณะผู้จัดงานไม่อาจคาดคิดได้ล่วงหน้าความเกินคาดของจำนวนผู้ชมที่หลั่งไหลเข้ามาชมการแข่งขัน ทำให้เกิดความแออัด และข้อบกพร่องในการจัดการสถานที่ทำให้คณะผู้จัดงานต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูง จากนี้ไปคณะผู้จัดงานจะพยายามปรับปรุง และเรียนรู้จากประสบการณ์นี้ เพื่อให้การจัดการแข่งขันในครั้งต่อไปมีความปลอดภัย และสร้างความประทับใจให้กับทุกท่านมากยิ่งขึ้น ในการจัดงานฟุตบอลนี้เราได้รับการสนับสนุนและเข้าชมจากท่านในอันดับสูงมาก ซึ่งทำให้เราได้รับความสำเร็จและความภาคภูมิใจในการแข่งขันท่านทุกท่านเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การแข่งขันครั้งนี้สมบูรณ์ และน่าจดจำท่านทุกท่านที่เข้าชม และเชียร์นักกีฬาอย่างเนืองแน่น ทำให้เราได้รับกำลังใจในการแข่งขันอย่างเต็มที่ แต่ที่น่าสนใจคือการเกินคาดของจำนวนผู้ชมที่มาชมการแข่งขัน ทำให้เกิดความแออัด และข้อบกพร่องในการจัดการสถานที่ทีมงานของเราได้พยายามทุกวิถีทางเพื่อดูแลและควบคุมสถานการณ์แต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมได้อย่างเต็มที่ทำให้เราเกิดความขัดใจ และต้องขออภัยจากทุกท่านที่เข้าชม คณะผู้จัดงานขอน้อมรับและเปิดใจรับฟังทุกความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากท่านในอันดับสูงสุดทุกข้อติชม จะถูกพิจารณาและนำไปปรับปรุงในการจัดการแข่งขันในครั้งต่อไปที่จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และสร้างความประทับใจให้กับทุกท่าน เราเชื่อว่าการเกินคาดของจำนวนผู้ชมนี้จะเป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้ได้อย่างมาก และจะทำให้เราได้พัฒนาการจัดงานให้ดีขึ้นในอนาคตขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าชม และเชียร์ให้กำลังใจทำให้เราได้รับกำลังใจในการจัดงานต่อไป ความเชื่อมั่นและการสนับสนุนจากทุกท่านที่ร่วมมาสนับสนุนกีฬาจะทำให้เราได้เดินทางไปสู่เส้นทางนักกีฬาอาชีพ หรือทีมชาติในอนาคตที่จะสร้างความฝันให้กับเยาวชนที่มีใจรักในกีฬา ด้วยความเคารพอย่างสูงคณะผู้จัดงานฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7 HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าชม และเชียร์ให้กำลังใจทำให้การแข่งขันครั้งนี้สมบูรณ์แบบ อ่านข่าวเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเรา https://www.thebangkokinsight.com/ และติดตามเราได้ที่ช่องทางต่างๆ ที่ระบุไว้ด้านล่างนี้ Facebook https://www.facebook.com/thebangkokinsight X Twitter เศร้า https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight/ YouTube https://www.youtube.com/channel/ucmffmcvocgh 5 ntwcc 2 xg.